Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราไปเช็คสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกในช่วง 1-15 มีนาคม 2567 และนี่ก็คือพลังงานตัวตนนะคะของชาวพิจิก Nine of Pentacles ความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะกำลังจะมานั่นเอง Seven of Wands Five of Pentacles Four of Pentacles และ Temperance ส่วนในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการ เยียวยาตัวเองนะคะพยายามปรับตัวเองให้มันสมดุลจากความเสียใจความเศร้าความคิดถึงโหยหาอะไรอาวรณ์อะไรพวกนี้นะคะแต่ว่า คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะพยายามที่จะแบบเหมือนกับ โอเค อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากขึ้นนะคะแต่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินนะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย คุณอาจจะเคยมีปัญหากับคนรักนะคะในเรื่องของ อาจจะมีเรื่องของความเห็นแก่ตัวนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่เก็บกักความสัมพันธ์นะรวมไปถึงมีเรื่องราวของความหึงหวง อย่างใดอย่างหนึ่งอะไรพวกนี้นะคะ คุณเคยอยากมีความสัมพันธ์นี้แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่า ถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวอะไรแบบนั้นนะคะตอนนี้อาจจะมีเรื่องของการบล็อกการปิดกั้นกัน ไปนั่นเองแต่ว่าคุณ สามารถที่จะดูแลเยียวยาตัวเองได้ ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนั่นเองนะคะคุณอาจจะเป็นช่วงที่ หันกลับมารักตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองในช่วงหนึ่ง ของชีวิตในช่วงนี้ก็ได้นะเอาละนี่ก็คือ energy ของพิจิก ต่อไปเราไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไร The Empress มีเกี่ยวข้องกับพฤษภนะคะ Seven of Pentacles King of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Six of Cups และ Eight of Swords โอเคเขาอยู่ในช่วงของการที่แบบเหมือนรู้สึก อึดอัดนะคะทำอะไรไม่ได้มากหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการนั่นแหละมีการบล็อกปิดกั้นกันอะไรแบบนี้นะเขาคิดถึง เหตุการณ์เก่าๆ ภาพความทรงจำเก่าๆอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าจะเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยเขาเป็น energy ของการคิดถึงคุณนะแล้วก็ คิดถึงแบบเหตุการณ์ดีๆที่เคยทำร่วมกันมาแล้วก็มีความรู้สึกว่า อยากจะกลับมาคืนดีอะไรแบบนี้นะคะเขามี energy ของการสืบส่องคุณเท่าที่เขาจะสืบส่องได้อะไรแบบนี้นะคะเขามีความผูกพันกับคุณนะมีความรู้สึกถึงความผูกพัน อะไรเคยดีๆที่เคยสร้างร่วมกันมาอะไรเงี้ยมันก็ยังอยู่ในความคิดคำนึงของเขานะคะในตอนนี้เขาก็พยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองเหมือนกัน เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะในชีวิตของเขาเอาละนี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้นต่อไป เราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มให้กับพิจิกกัน The Fool คิดว่าคุณค่อนข้างปล่อยวางนะคะ แล้วก็ คือเหมือนกับเราอาจจะคิดว่าในเมื่อสถานการณ์มันทำอะไรไม่ได้มากเราก็ปล่อยดีกว่านะคะ แล้วก็ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง อยากจะเดินไปข้างหน้า นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางหรืออะไรแบบนี้เนาะ The Hierophant 8 ดาบเนี่ยมันมีถึงเรื่องราวของความอึดอัดเข้ามานะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ มันมีเหตุการณ์อะไรที่แก้ไขได้ยากหาทางออกไม่เจอพยายามแก้แล้วหลายครั้งหลายหน แต่มันก็ ทำไม่ได้สักทีนะคะ มีเรื่องของความคิดมาก คิดคำนึง คิด <coughs> สรตะไปต่างๆนานานะคะ ถึง สิ่งที่อยากจะทำ สิ่งที่ต้องการจะทำ แต่ก็อาจจะตัดสินใจไม่ได้สักทีอะไรแบบนั้น Eight of Cups ก็เลยมีการที่จะต้องเดินจากกันไปนะคะ มันมีคนที่ เดินห่างออกมานะคะ ด้วยความรู้สึกว่ามันอาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนั่นเอง The Moon มีแต่เรื่องของอารมณ์ที่ยังอาจจะติดค้างคาใจนะคะ ปัญหาเรื่องของ อะไรที่มันไม่ชัดเจน มันดูหาทางออกไม่ได้อะไรแบบนั้น แต่ในที่สุดเนี่ย คุณอาจจะเลือกที่จะโอเค จิตใจเข้มแข็ง แล้วก็พยายามตัดนะคะ ตัดส่วนที่มันทำให้เราคิดมาก ตัดคนที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ เป็น energy ที่เข้มแข็งมากๆ แล้วก็อาจจะใช้คำพูดบางอย่างด้วย ในการที่ตัดตรงนั้นนะคะ ทัดลม มิถุนตุลกุมนั่นเอง King of Wands ใช่แล้ว เขาคนนี้เขามีเสน่ห์มากๆแหละ นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะยังทำอะไรไม่ได้มากนอกจาก คอยดูว่าคุณจะมีทิศทางเป็นยังไงต่อไปนะคะ เอาง่ายๆว่าก็สืบส่องคุณอยู่ Five of Wands แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นก็คือ ความขัดแย้งนี่แหละ มันมีคนหลายๆคนอยู่ณที่นี้นะคะ ที่เป็นสาเหตุของความขัดแย้ง หรือมี หลายๆอย่างที่มันเข้ามานะคะ บางทีมันเริ่มความขัดแย้งตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วก็บานปลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ความขัดแย้งเนี้ยมันยังมีอยู่ลึกๆนะคะ The Empress การกลับมารักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ช่วงนี้เนี่ย ชาวพิจิกนะคะ ก็พยายามที่จะ คิดว่า โอเค ฉันอาจจะต้องไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ อาจจะ มุ่งความสำเร็จนะคะ ความ สมบูรณ์แบบอะไรแบบนี้นะ เราอยากที่จะดีขึ้นกับชีวิตในทุกๆด้าน นะคะ แล้วผู้คนก็มองเห็นคุณค่าในตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนั่นเองสำหรับพิจิก เอาละนี่ก็คือสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู ข้อความในใจที่เขามีต่อพิจิกนะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไร I'm gonna reach out to you soon. Please be patient. ฉันจะติดต่อหาเธอในเร็วๆนี้ อดทนรออีกสักนิดนึง เนี่ยเขาน่าจะคิดถึงคุณมากแล้วก็เลยอยากที่จะติดต่อเข้ามา เขาอาจจะเป็นคนมีอีโก้สูงนะคะ เขารู้ว่าถ้าเกิดเขาลดอีโก้ลงอ่ะ มันก็อาจจะดี แต่ว่า บางทีก็ด้วยความมีอีโก้เขาก็ทำเป็นไม่สนใจหรืออะไรแบบนี้นะ I love you more than you realize. เขารักคุณมากกว่าที่คุณคิด No one wants us together. อาจจะมีคนที่แบบ ไม่เห็นด้วยนะ หรือคนที่ไม่อยากให้คุณสองคนรักกันด้วยนะคะ I pretend not to care but actually I miss you like crazy นี่ไง เขาทำเป็นไม่สนใจแต่จริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณมากๆเลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขาคนนั้นกัน มีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ เขาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีอะไรที่เป็น เส้นบางๆที่กั้นระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาคิดถึงคุณหนักมาก แต่บางคืนเขาก็นอนไม่หลับด้วย แต่ว่ามันมีบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยนะคะกับคุณ คำพูดบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะเคยพูดไม่ดีกับคุณนะ เขาอยากถอนคำพูดนั้น และตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจนะคะ connection ระหว่างสองคนและว่า ทำไมเราถึงได้มาผูกพันกันอะไรแบบนี้นะคะ เขาคิดว่ามันอาจจะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอกที่ทำให้เราสองคนได้มารู้จักกัน เจอกันแล้วก็ผูกพันกันนั่นเอง ต่อไปเราไปดูเส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ มีเส้นทางเป็นอย่างไร Void in Heart จากการที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน จากการที่แยกห่างจากกันอาจจะทำให้ มีความรู้สึกนะคะว่าชีวิตเราเนี่ยมันช่างว่างเปล่าเนาะ ถ้าไม่มีเขาแล้วเนี่ยมันก็แบบเหมือนกับขาดอะไรไปบางอย่าง lack of sleep มีคนนอนไม่หลับด้วยนะคะ เป็นเขาแหละ เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าเขานอนไม่หลับ เพราะว่าคิดถึงคุณ perfect balance นะคะ ในเส้นทางนี้มันต้องการการเยียวยา ต้องการการปรับสมดุลนะคะ ทุกอย่างให้มันมีความ balance กัน เช่นการให้และการได้รับที่เท่าเทียมกันต่างๆ การปรับ balance ทางอารมณ์ นะคะ finding the key ในเรื่องของการที่จะต้องพยายามหา <coughs> วิธีทางแก้ไขให้เจอนะ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมามันดูเหมือนปัญหาโลกแตกที่แบบ หาทางออกไม่เจอต่างๆนะคะ ในเส้นทางนี้จะมี นะคะ คนที่พยายามที่จะโอเคหาทางออกให้กับเรื่องนี้ให้ได้ มาสอนในเรื่องของ love yourself first รักในตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ Wait for the one มีการรอคอยเนาะ รอคอยคนที่ใช่ รอคอยคนนั้น unstable relationship แต่ความสัมพันธ์ดูมันช่างเปราะบาง มาก ๆ เลย โดยเฉพาะที่ผ่านมานะคะ มันดูเหมือนพังทลายไปแล้ว หรือว่ามันง่ายกับการที่ได้พังลงไป แล้วมันก็ต้องมีการปล่อยกันไปด้วย let go แต่สิ่งที่มันยากที่จะตัดขาดนะคะ เพราะว่ามีpassion ต่อกันสูงมาก มันมีแรงดึงดูดนะทีนี้เนี่ยทำยังไงในความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าต้องมีในความเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ have faith เชื่อมั่นศรัทธานะคะว่าความรักมันจะต้องดีขึ้น เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดด้วย ต่อไปนะคะเราจะไปดูคำแนะนำที่จะให้กับพิจิก Give your relationship a chance จงให้โอกาสความรักความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง Children มีเรื่องของเด็กๆที่เข้ามามีอิทธิพลนะ หรือเรื่องของรักต่างวัย วัยที่ต่างกันนะคะ หรือว่าวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ต้องการการเติบโตนะคะ Love yourself first มาอีกแล้วนี่คือใบที่2คงจะต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง แล้วก็ให้เกียรติตัวเองนะ ที่ผ่านมาอาจจะมีแบบ มีการล้ำเส้นกันบางอย่างนะ True love แต่ก็เป็นความรักแท้ที่มีต่อกัน แต่ที่แน่ๆปัญหาความสัมพันธ์นี้เยอะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการปิดบังอะไรบางอย่างนะคะความลับ แล้วก็อะไรที่มันยังดูไม่ชัดเจน ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แม้แต่การที่พูดไม่จริงก็ตาม เอาละนี่ก็คือในสถานคำแนะนำต่อไปเราไปดูข้อคิดที่จะให้กับพิจิกในช่วงนี้คืออะไร You get what you believe คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อนะคะ คือในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ย ถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นอะไร เราเป็นสิ่งไหน เราก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ ไม่ใช่คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะ ถ้าไม่งั้นก็คือ โอ้ทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีกันหมด แต่ทำไมถึงไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะไม่เชื่อแล้วไม่ได้อยู่ใน vibration ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณนะคะ สมมติว่าอยากจะได้ความรักที่ดี คุณก็จะต้องเชื่อว่าโอเค ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันได้ความรักที่ดีนี้แล้วนะคะ หรือว่าใครคนนั้นก็ตามนะคะ Just step into the unknown ในช่วงนี้เนี่ย อันนี้จะสัมพันธ์กับthe Fool เนาะคุณอาจจะได้ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆ การปล่อยวางอะไรแบบนั้นนะคะ Learn to wait เรียนรู้ที่จะรอนะคะ ถ้าเกิดคุณคิดจะรอใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณก็ต้องเรียนรู้ว่ารอคอยอย่างไร นี่คือ love yourself first ใบที่ 3 พิจิกมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรักในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองหรือไม่นะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้ สร้าง boundary นะคะ ขอบเขตสำหรับตัวเองหรือเปล่า ที่จะทำให้ใครบางคนเข้ามาทำร้ายจิตใจคุณนะคะ จงรักในตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะว่านี่เป็นใบที่ 3 ที่พิจิกได้นะ เอาล่ะนี่ก็คือเรื่องราวนะคะ ทั้งหมดของชาวพิจิก คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลและคอร์สกฎแรงดึงดูด เพื่อดึงดูดความรักแท้ดึงดูดใครคนนั้น ให้มาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขและไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ